ป้าก่อนมันหรือจะเล่าให้พี่ฟังก่อน พี่จะได้ไม่ต้องเริ่มเออยังไง
พี่อยากเอ่อพี่
เกาะสมุยมันมีดีอะไรครับ
มี
พี่อยากรู้อะไรคะ
พี่มีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
ใช่ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ
ดีใจพี่เปิดวาร์ปถูก
ตกใจไหมพอแบบว่าโอ้โหคนเปิดวาร์ปกันเพียบ
อืม ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไง อะไร
เออ
ใช่
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าเขาจะ
ไม่รู้ค่ะ ก็ชาวเน็ตก็เก่งมาก อะไรเงี้ยใช่
อืมไม่งั้นพี่ขอถามเลยเริ่มไปเริ่มมามันยังไง
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เป็นรู้จักกับพี่ ๆ ที่ ที่พิมสนิทอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วต่อจากนั้นก็
ก็ เอ่อ ก็ศึกษาลองคุยกันดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีแม่สื่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
บอกได้ไหมหรือว่า
ก็
ใครเป็นแม่สื่อใครเป็นแม่สื่อ
เป็นพี่ ๆ พี่ในบ้านค่ะ พี่เอมี่มอร์
เอมี่มากูว่าแล้วแป๊บนึงกูได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยพี่มองเขาการันตีคนนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้การันตีอะไรค่ะ เอาจริง ๆ คือก็เหมือนกับเขาก็เป็น เป็น เป็นเพื่อนสนิทกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี มีโอกาสได้รู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ในก๊วน ๆ พี่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่พี่ถามเลยว่าเขามาพี่มอเขามาพูดยังไงก่อนที่จะเริ่มเปิดให้เราเปิดใจคุยอ่ะ
เอ่อ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ คือเขาก็แนะนำว่า เออ เป็นเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วเขาบอกคุณสมบัติยังไงทำไมถึงอยากให้น้องคุณน้อง
เออ น้องคุยกับคนนี้
คือก็ไม่ได้มีบอกคุณสมบัติอะไรค่ะ ใช่ ก็ปกติเลยค่ะ
เราถูกใจกันตรงไหนครับถึงได้ศึกษา
ถึงจะเออคุยต่อ
ดูใจ
คือจริง ๆ ก็ เอ่อ พอ พอได้ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะใช่
อืมแล้วเรารักไหมครับเอ้ยไม่ใช่หมายถึงเขาน่ารักเรา
เขาน่ารัก
ก็น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
เขาน่ารักเขาน่ารักเออ
เป็นคนนิสัยดีค่ะ แล้วก็เอ่อ
เออ
เป็น เป็นคนที่แบบมีเอเนอร์จีดี ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลา เวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุยกันมานานแค่ไหนแล้ว
สัก สักพักแล้วค่ะ
อืม
แต่เราได้เห็นหน้าเนอะ
คะ
คนเนี้ยเราได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
พูดชื่อได้เลยปะครับแทมโพ
อืม คน
ไม่ต้องพูดแล้วอดวางขนาดนั้น
เป็นไงบ้างกับการคนคุยครั้งนี้มันสบายใจมากแค่ไหน
จริง ๆ ก็เรื่อย ๆ ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้กดดันอะไรค่ะ ก็ค่อย ๆ ทำความรู้จักกันไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่รู้สึกไงหลายคนลุ้นกับเราตั้งแต่เราโสดแบบรู้สึกว่าอยากให้เจอความรักดีๆอยากให้เจอคนอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่แบบให้กำลังใจ แล้วก็คอยลุ้นมาตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลาย ๆ คนก็เหมือนแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็เหมือนกับแบบแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ
จริงเหรอ
เหมือนเขาเห็นพิมตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนก็
อ่าอ่า
ก็ชอบพูดว่า เฮ้ย อยากให้เจอความรักดี ๆ นะ อวยพรเรา อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปรู้จัก
ใช่
อืม
คุณ
คะ
พอรู้จักคุณพ่อกับน้องสาวเนี่ยครับ
อ๋อ ยังค่ะ ยัง ยัง ยังไม่ได้มีโอกาสได้ ได้เจอค่ะ
อืม ไม่งั้นพี่ถามอย่างวันนี้เรามองเรื่องความรักยังไงในวัยอายุเท่านี้
คือใน ในวัยนี้พิมว่าเราก็เป็นวัยที่โตแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำความรู้จักให้ ให้มาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้ ไม่ได้เร่งอะไรค่ะ พิมก็เน้นความสบายใจเป็นหลัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาให้ความสบายใจเรามากแค่ไหน
ก็ ก็เต็มที่นะคะ เขาก็ให้ ให้ความสบายใจ แล้วก็ เอ่อ ซัปพอร์ตทุก ๆ อย่างที่เราชอบทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนี้มันสบายใจไหมด้วยความที่รุ่นพี่ช่วย confirm มาว่าอืม
คือจริง ๆ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะคือพอ
พิมไม่มองค่ะ
พอ พอเราได้ศึกษากันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
พิมไม่มองหายบ้างค่ะ
เอ่อ นิ นิสัยเข้ากันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องค่อย ๆ ศึกษากันไปค่ะ
เขาตกใจไหมครับคนเปิดประวัติไป
ซื้อหัวกูก็ตื่น
อืม
ดูอาชงอาชีพเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ตกใจค่ะ เอาจริง ๆ คือเขาตกใจมาก ๆ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะเป็นข่าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมแต่พิมโอเคกับการที่ทุกคนเปิดวาร์ปแล้วเห็นหน้ารูปร่างหน้าตาเขาแล้วใช่ไหม
พิมก็แอบเกรงใจ คือพิมไม่ได้ ไม่ พิมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วค่ะ เพราะพิมไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพิมก็แอบเกรงใจเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากที่จะเป็นข่าว อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
อ่าแต่เขารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นแฟนเอ้ยเป็นคนคุยกับพิมพ์เขาต้องรู้ว่าต้องโดนจับตามอง
คือ คือเขา เขาก็รู้ว่าเรา อ่า เรา เราทำงานในวงการ มันก็อาจจะมีคนที่สนใจอยู่แล้ว แต่เขาก็คงไม่ได้ เขาเหมือนเขาไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดว่ามีคนสนใจเยอะขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้อยู่ในช่วงออกเดทป่ะถ้าใช้คำนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็ ก็คือคุย ๆ กันอยู่ค่ะ ศึกษากันอยู่
แต่เรียกแฟนได้ยังคะ
ก็ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุยเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเป็น เป็นช่วงที่แบบว่า
ทำความออกเดท
ศึกษาทำความรู้จักกัน
หรือว่าต้องรอเขาขอก่อนหรือเปล่า
ก็เรื่อย ๆ ค่ะพิมว่าเล่น
กระชุ่มกระชวยไหม
ก็คือค่อย ๆ ศึกษาทำความรู้จักกันไปเรื่อย
เออ
ๆ ไม่ได้เร่งอะไรเลยค่ะตามธรรมชาติ
อันนี้กระชุ่มกระชวยไหมกระชุ่มกระชวยไหม
ก็มีความสุขค่ะ
ดูจากหน้าก็รู้
<chuckles>
โชว์ต่อไปหรือยังเนี่ย
คะ
หรือว่าปล่อยปูเป็นเหตุครับทำให้เรามีความรักที่ดีเข้ามา
เหรอแนะนำด้วย
เออ
อุ๊ย แต่ว่าจริง ๆเวลาพิมมู
ปล่อยปูแล้วได้แฟนแล้ว
พิมไม่เคยมูเรื่องความรักเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็จะมูเรื่องงานอย่างเดียวเลย
เออ
ตัดภาพมาที่เรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ไม่แต่หนูเยอะไง
โอเค
ปล่อยปูเหรอปล่อยยังไงอ่ะ
เราชอบปล่อยปู
อ่ะโอเค
โอเคนะจ๊ะ โอเคจ้า